สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนสายรูดเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ หรือว่ายีนชาแนลนะคะ หรือว่าแอดยีนนูยีนพี่ยีนน้องยีนนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางฮานอยสามนอยเหมือนเดิมนะคะ ในงวดวันที่ 16 เนาะแต่ยีนก็จะพามาชมงวดวันที่ 15 ก่อนของเมื่อวานเนาะ วันที่ 15 เดือน 4 ปี 64 นะคะ กับสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ แนวทางฮานอยสามนอย ก็ให้เม็ดเดียวจริงๆ วิ่งได้รูดได้ตัวเดียว ถ้ามาก็คือมา ถ้าไม่มาก็คือหลุดนะคะ จุดปุ๊ดไปเลย เมื่อวานก็ลุ้นสุดๆนะคะ รอบแรกไม่มาก็โอ้ยใจหายแล้ว เพราะว่ายีนเองก็ไปเห็นแนวทางมาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจเลยนะคะ รอบเฉพาะกิจเลย 08 นะคะ โอ้ยเห็นแล้วก็ใจแป๋วเลย ใจแป๋วไปเลย ว่าจะมาให้ไหมเนาะ ถ้าใครไปลุ้นรอบเฉพาะกิจเมื่อวานก็เนาะนี่ 0880 นะคะ พิเศษก็ไม่มาจริงๆนะคะ เมื่อวานรอบพิเศษก็ไม่มาจริงๆ 2 เขาตามยีนมาติดๆเลย ทั้งที่ยีนพา2มาแล้ววันหนึ่ง เขาก็ยังตามมาอีกวันหนึ่งเนาะ ตามมาติดๆเลย มาทำร้ายจิตใจแอดยีนสายรูดมากเลย 2 เมื่อวานมีทั้ง 4 ช่องมี 92 32 82 42 2 มาแบบ กระจุยกระจายเลยเมื่อวาน 2 สุดยอดของ 2 เมื่อวานใครได้ 2 ไปนี่แตกกระจาย แบบไม่แบ่งปันใครเลย แบบแตกไม่แบ่งใครเลย แต่แอดยีนก็ยังรอดนะคะแอดยีนรูด8เมื่อวานก็ยังรอดนะคะ รอบปกตินะคะ 82 ตรงๆเนาะ ก็ตัวนี้นะคะที่ยีนก็เน้นรูดเนาะ เพราะว่าแอดยีนเหมาหมดเลย แอดยีน จะเหลือไว้ทำไม2คู่ สุดท้ายก็เหมาหมดนะคะ ไม่เหลือจริงๆ ไม่เหลือจริงๆ แอดยีนสายรูด ก็ 82 มารอบปกตินะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่สูตรวัดใจเมื่อวานเขาก็มาเจาะได้ 82 เหมือนกัน แล้วก็ เจาะ 63 เนาะ ก็มา 36 รอบ VIP นะคะ ก็สำหรับวันที่ 15 เมื่อวานก็ถือว่าโอเค ทั้งสายเจาะสายวิ่งรูดเนาะ โอเคนะคะ คือแบ่งกันเท่ากันนะคะ คือรอบปกติมาด้วยกัน ก็กี่วันแล้วเนาะ กี่วัน ก็ตั้งแต่วันที่ 2 ใช่ไหมคะไปตั้งแต่รูด 2 เนาะ รูด 2 ก็ 2 วันเนาะ มาติดกัน 2 วันและทั้งสูตรวัดใจทั้งสูตรเม็ดเดียวเนาะ ทั้งวัดใจทั้งเม็ดเดียวนะคะก็ วัดใจก็บางทีก็เจาะตัวเด่นมาเจาะไม่เข้าก็มีนะคะ ก็เมื่อวาน2วันที่ผ่านมาเนาะ14 15ก็ถือว่า ยังเจาะแม่นอยู่นะคะยังเจาะได้อยู่สำหรับสายเจาะนะคะ แต่ที่แน่ๆคือรูดเลยดีกว่าปลอดภัยที่สุดนะคะ ถ้ารูดแบบแอดยีนนะคะรูดแบบแอดยีนก็จะปลอดภัยนะคะคือถ้ามาก็คือ ยังไงก็ต้องโดนเนาะต่อยแบบน้อยๆแต่ต่อยนานๆแบบยาวๆ และตลอดไปเนาะ ก็ขอให้ตัวเด่นมาเราก็จะได้ปังๆทุกวันนะคะ ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็วันนี้ก็จะมีแนวทางรัฐบาลไทยให้ด้วยเนาะก็ เมื่อวานนี้ก็ได้พูดคุยทักทายกับพี่น้อง FC ทุกท่านก็ดีใจมากๆเลยนะคะเมื่อวานเนาะ ก็ พี่น้อง FC หลายท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องยีนแบบล้นหลามเมื่อวาน ไลฟ์วันที่2เนาะก็เมื่อวาน200กว่าท่านนะคะ200กว่า ท่านผู้ชมเนาะเมื่อวานก็ ปลื้มมากๆแล้วก็ดีใจแบบ ตื้นตันมากเมื่อวานก็เป็นวันแรกเลยที่เยอะสุดๆในการไลฟ์สดของยีนนะคะ ก็ ถ้าช่วงยีนสะดวกเนาะยีนก็จะไลฟ์จะมาไลฟ์พูดคุยทักทาย กับพี่ๆน้องๆพี่น้อง FC ทุกๆท่านเนาะก็จะได้แบบพูดคุยกันได้สดๆเนาะก็ส่วนมากก็จะลงแต่คลิปให้เนาะ ก็ได้พูดคุยแบบสดๆก็ได้อรรถรสดีเนาะ แบบพูดคุยกันได้แบบ ทำได้ตอบได้อะไรประมาณนี้อันไหนตอบได้ก็ตอบอันไหนตอบไม่ได้ก็คือผ่านนะคะ งวดวันที่16นะคะ เดือน4นะคะปี64นะคะ ก็แนวทาง ฮานอยนะคะ ก็ยังเป็น3นอยเหมือนเดิมนะคะเพราะว่ายีน ไม่ได้แม่นขนาดนั้นเนาะไม่ได้แม่นที่ว่าจะตัวนี้มารอบนี้ตัวนั้นมารอบนั้นเนาะแต่สูตรนี้คือให้พิเศษกับปกติดีไม่ดีไป UVIP นะคะคือวัดใจแบบ3นอย เป็นนอยรวมนะคะ สูตร1นะคะ เม็ดเดียวเหมือนเดิมจ้าเม็ดเดียวแขนคอลอแคแล กับตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นก็จะให้ตัวเดียวนะคะตัววิ่งตัวรูดให้ตัวเดียวกันถ้าตัวรูดมาตัวเด่นตัววิ่งต้องมานะคะ วิ่งได้รูดได้นะคะก็ขอให้ ตัวเด่นตัวเจาะเรามาเนาะ ก็โอเคแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้ก็จะมาให้รูด วันนี้จะพามารูด7นะคะวันนี้ รูด7นะคะ ก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกันทุกๆวันทุกๆคนนะคะวันนี้พามารูด7นะจ๊ะ ก็สำหรับแอดยีนก็จะรูดอย่างเดียวนะคะวันนี้ก็จะให้พิเศษ ปกติดีไม่ดี ดีไม่ดีถึง VIP นะคะ แอดยีนก็จะรูดเลยนะคะก็70 71 72 73 74นะคะ แล้วก็75 76 77 78 79นะคะแอดยีนสายรูดสายเหมานะคะ ก็จะเน้นตัวที่ชอบให้นะคะกับตัวที่ยีนชอบจะมาตามตัวที่ แนวทางจะมาหรือเปล่านะคะก็จะมี78นะคะ70 71ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะอย่าลืมนะคะทุกอย่างต้องไปกลับเนาะ ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะก็ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะมีขึ้นมีลงนะคะสำหรับแนวทางนะคะ ก็มี79นะคะ ก็มี78เนาะก็ให้แล้ว70 70 78 79 75นี่ก็ชอบนะคะ75 76 72ก็เอาเบิ้ลไปด้วยเนาะ จะเหลือไว้ทำไมสองคู่นี้แอดยีนจะเหลือไว้ทำไมช่องว่างระหว่างเรา ก็เหลือไว้นิดนึงเนาะ แต่ก็ดีไม่ดีไม่แน่นะ เผื่อแม่นเนาะอาจจะมาตัวไม่ได้เน้นก็ได้นะคะ เคยเป็นมาแล้วเนาะตัวที่เน้นไม่มาแต่ตัวไม่ได้เน้นมาทั้งสองคู่ค่ะวันก่อนเนาะมี02กับ05ยังจำแม่นอยู่ ยินไม่ได้เน้นเลยรอบนั้นเนาะที่ผ่านมาไม่กี่วันนี่เอง ก็สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ชมเป็นแนวทางได้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้แอดยีนด้วยนะคะ ก็หากท่านใดไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ